ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็วันนี้เช้าๆเนาะ พามาเดินดูทุเรียนครับ ก็ขึ้นมาในส่วนของทุเรียนเบญจพรรณเนาะ อายุหนึ่งเดือนกับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งเดือนครับ หนึ่งปีกับแปดเดือน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ครับ ก็หลังจากที่มันแตกยอดนะ ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนไป ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนาะ พอมันแตกยอดเสร็จใบมันกลางมันก็ใช้พลังงานเยอะครับ ก็มันไม่มีอาหารให้มันเนาะ มันก็นี่แหละครับ มันก็ใช้อาหารจากใบเก่า หลังจากที่ใช้อาหารใบเก่ามันก็ดูดสารอาหารจากใบเก่าเนาะ มันก็ทิ้งใบเก่าเลยครับ เนื่องจากพลังงานมันหมด นี่แหละครับที่เขาให้ใส่ปุ๋ยในช่วงของการแตกยอดใหม่ ก็หลังจากนี้มันไม่ มันไม่มีโอกาสครับที่จะให้ ให้อาหารเลยเนาะ ทางปุ๋ย ปุ๋ยทางดิน เดี๋ยวรอแล้งหน่อยครับ เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศไว้ว่าก็ฝนก็จะตกต่อเนื่องเนาะ ก็เดี๋ยวก็รอให้ฝนมันหยุดก่อนครับ ตอนแรกก็จะมาให้ทางใบครับ เนื่องจากเห็นมันแสงออกสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็แถวนี้เป็นหนามดำนะฮะ หนามดำ แตกยอดกันทั้งต้นเลยครับ เนื่องจากอาหารไม่พอเนาะ มันก็เลยทำการทิ้งใบ ทิ้งใบเก่ามากพอสมควรครับ ผมก็มานั่งเก็บเศษใบที่มันหล่นตามพื้นเนาะ แล้วก็บนต้นที่มันยังค้างอยู่กับต้นอยู่ครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ในแนวของผมเนาะ ในการทำสวนก็ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ในส่วนของที่ไม่ใช่อยู่ในแถวเนาะ ก็ฉีดยาฆ่าหญ้า ซึ่งบางครั้งมันก็ยังไม่ล้มเนาะ ผมก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำครับ ก็มาตัดหญ้าในส่วนของที่เราฉีดไป ส่วนของโคน โคนนี้เป็นบางครั้งครับที่ผมทำการฉีด ซึ่งบางครั้งเราเอาไม่อยู่เนาะ ตัดหญ้าแล้วเอาไม่อยู่ เราก็ทำการฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ เนี่ยครับ มันกินพลังงานใบเก่า ก็ใบก็จะร่วงหล่น เยอะพอสมควรครับ แต่มันก็ไม่น่าจะมีผลกระทบมากเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆต้นนี้มันสามารถ ที่จะเริ่มหาอาหารได้แล้วใบมันเริ่มแข็งนะฮะใบมันเริ่มแข็งเนาะใบเพสลัดเริ่มแข็งใบเก่าก็ยัง ยังอยู่มากพอสมควรครับเห็นไหมครับมันจะรก รกมากเลยครับในทรงพุ่ม ก็ถ้าแดดออก บรรยากาศดีเอื้อต่อการสังเคราะห์แสงเนาะมันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว รวดเร็วเลยครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการฉีดยาฆ่าแมลงอีกหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็จะใส่พวก รองเสริมเข้าไปให้มันหน่อย ส่วนทางดินเดี๋ยวรอให้ อากาศมันดีๆสัก สามสี่ วัน สี่ห้า วันครับ เดี๋ยวก็จะทำการ ใส่ทางดินอีกทีนึง เห็นไหมครับเพื่อนๆกิ่งมันจะห้อยลงพื้นเลยครับ ก็หน้าฝนเนาะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างครับ คือการเจริญเติบโตของมันจะรวดเร็วครับแล้วก็จะมีการแตกใบ ทั้งต้นเลย แต่ว่าข้อเสียมันก็มีครับ ก็บางทีเราคุมไม่อยู่เนาะพวกเชื้อราทางใบเชื้อราทางดิน มันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ ก็ดูเพลินๆเนาะ ในช่วงที่ ฝนตก ดูเพลินเลยครับเนื่องจากใบและการเจริญเติบโตของมันรวดเร็วนี่พวงมณีครับต้นนี้พวงมณี ก็ทำการเสริมขาไปหนึ่งขาเนาะ ส่วนขาต้นนี้มันจะเริ่มใหญ่เร็วมากครับ เดี๋ยวแรงๆสักหน่อยครับจะทำการเสริมไปอีกหนึ่งขาเป็นสองขาก่อนส่วนต้นนั้นอาจจะเล็กไปสักหน่อย พวงมณีอีกหนึ่งต้นครับ ขามันก็ใหญ่พอสมควรเนาะ เดี๋ยวก็ทำการเสริม ทั้งสองขาเลย ทั้งสองขาเลยครับเนื่องจากต้นมันได้แล้ว ครับก็ส่วนมูซันคิงเนาะผมสังเกตแล้วมัน ดูแล้วการเจริญเติบโตของมันจะไม่เท่ากับ น้ำดำเนาะ การเจริญเติบโตของมันจะช้ากว่าน้ำดำ อายุเท่ากันครับ ระบบน้ำอาจจะแรงกว่าเนาะเนื่องจากมันเป็นต้นแถว ต้นแถว แต่ว่าหนึ่งปีแปดเดือนมันก็ถือว่า เหมาะสมกับมันอยู่เนาะ มูซันคิง เนี่ยครับผมจะฉีดยาฆ่าหญ้าในส่วนของ ไม่ใช่อยู่ในแถวเนาะ มันก็จะดูแล้วโล่งตาครับโล่งตามาก ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ก็หน้าฝนครับ เราก็เดินดูสวนทุกวันเนาะ ตรงไหนที่มันเป็นหลุม แล้วก็มันลุ่มๆเป็นหลุมครับ น้ำขังเนาะ แล้วก็หาดิน หาดินในส่วนของข้างๆมาถมครับ ไม่ให้มันน้ำขังเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นการพูนโคนขึ้นมาให้สูงซะหน่อย แล้วก็เอาก็เอาดินข้างๆนี่แหละครับ มาทำเป็นโคนให้มันสูงขึ้น ไม่ให้น้ำมันท่วมขังเนาะ ต้นนี้ก็เห็นไหมครับ กิ่งมันกลางออกไปยาวพอสมควรครับ แล้วก็กิ่งมันก็เริ่มห้อยเนาะ เริ่มห้อย เดี๋ยวพอใบมันเต็มเนาะ ใบมันเต็มมันก็จะห้อยกว่านี้ครับ ต้นนี้มูซันคิง ก็จะดูต้นใหญ่กว่าเพื่อนครับ เนื่องจากมันเป็นต้นแรกเนาะของระบบน้ำที่มันเข้ามาจากน้ำประปาหมู่บ้านเนาะ มันก็จะเป็นต้นแรกเลย กิ่งมันก็จะใหญ่พอสมควรครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วมีแล้วเนาะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร โอเคครับ คลิปนี้ก็พามาเดิน ชมทุเรียนเล่นๆเนาะ ช่วงเช้าๆ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ